อันนี้นะคะก็จะเป็นบทความของเบสวายนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆอ่านแล้วก็ค่อยๆแปลไปพร้อมๆกันเนาะ จากที่เห็นตรงนี้นะคะคำศัพท์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในข้อสอบเกือบหมดเลยค่ะ ข้อที่ สาม นะคะเขาก็บอกว่า Ergänzen Sie die Adjektive in der Grundform ก็ให้เราเติมคำ adjective นะคะลงไปเนาะที่เป็นรูปแบบพื้นฐานเลย im Komparativ หรืออยู่ในรูปการเปรียบเทียบขั้นกว่าก็ได้นะคะ oder im Superlativ หรืออยู่ในรูปสูงสุดนะคะ Achten Sie auf die richtige Endung แล้วก็ให้เราเนี่ยระมัดระวังเรื่องของ Endung ของคำ adjective ด้วยเนาะ Der Blickkontakt ist ein entscheidendes Element der nonverbalen Kommunikation. Der Blickkontakt เป็นการสบสายตานะคะ หรือการสบตา การสบตาเนี่ยก็ ist ein entscheidendes Element entscheidend ตรงนี้นะคะมันเป็น adjective แปลว่าที่สำคัญมาก หรือมีความหมายมาก เนื่องมาจากว่าเราจะเห็นตรงนี้มันเหมือนกับคำกริยาตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ sich entscheiden ที่แปลว่าตัดสินใจ แต่ว่าคำศัพท์อันนี้นะคะ adjective ตรงนี้ entscheidend แล้วก็เติม d ต่อท้ายใช่ไหมคะ มันจะแปลว่าสำคัญมาก ๆ ที่สำคัญมาก ๆ หรือที่มีความหมายมาก ๆ นะคะ ส่วนคำว่า das Element แปลว่าองค์ประกอบนะคะ หรือธาตุหรือองค์ประกอบ ดังนั้นนะคะ der Blickkontakt ist ein entscheidendes Element ก็จะแปลได้ว่าการสบสายตาเนี่ย หรือการสบตาเนี่ยมีความสำคัญหรือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอันนึงเลยนะคะ ของ der nonverbalen Kommunikation ของการพูดที่เป็นแบบอวัจนภาษา หรือเป็นการสื่อสาร Kommunikation แปลว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ แบบที่ไม่ใช้คำพูดเนาะหรือเป็นแบบอวัจนภาษา ต่อไปนะคะ Er spielt bei der Kontaktaufnahme eine größere Rolle als die Sprache selbst. ตรงนี้ทำไมมันถึงเป็น größere เนื่องมาจากว่ามันมีตัวเชื่อม als เพื่อนๆเห็นไหมคะ als เนี่ยมันการเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ขั้นกว่า มากกว่าน้อยกว่าเนาะ ดังนั้นนะคะคำว่า groß ที่แปลว่าใหญ่เนี่ย ก็เลยต้องผันเป็นแบบ comparative นะคะ โดยการเติม er ต่อท้ายเนาะ ก็เลยกลายเป็น größer Rolle มันมาจาก die Rolle ดังนั้นก็เลยกลายเป็น größere นะคะ ในประโยคนี้นะคะ มันก็หมายความว่า er ในที่นี้เนาะก็คือ der Blickkontakt เป็นการสบสายตานะคะ spielt eine größere Rolle มันแสดงบทบาท มันเป็นบทบาทที่สำคัญอันหนึ่งมาก ๆ เลยนะคะ มากกว่า als ก็คือมากกว่า die Sprache selbst มากกว่าภาษาเดียวๆอีก bei der Kontaktaufnahme Kontaktaufnahme แปลว่าการติดต่อ การติดต่อสื่อสารนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะพบว่าการสบสายตานะคะ ก็มีความสำคัญมาก ๆ เลย สำคัญกว่าภาษาอย่างเดียวอีกนะคะ ในการติดต่อสื่อสาร Wer im beruflichen Alltag gute Ergebnisse erreichen will, sollte den Blickkontakt mit seinem Gesprächspartner auf keinen Fall meiden. Wer ก็คือใครนะคะ หรือคนที่ก็ได้เนาะ คนที่ will erreichen คนที่ต้องการที่จะติดต่อสื่อสาร im beruflichen Alltag ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างมืออาชีพเนี่ย ก็จะต้องแบบ ก็จะต้องเอ่อประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าเข้าถึง gute Ergebnisse เข้าถึงการมีแบบผลลัพธ์ที่ดีด้วยเนาะ ใครที่ต้องการเข้าถึงหรือประสบความสำเร็จนะคะ หรือมีผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างมืออาชีพเนี่ย ก็จะต้อง sollte ก็คือควรที่จะต้อง เห็นไหมคะ มันมี keinen auf keinen Fall แปลว่าไม่อย่างแน่นอนนะคะ ก็จะต้องไม่หลีกเลี่ยง meiden แปลว่าหลีกเลี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็ควรที่จะไม่หลีกเลี่ยง den Blickkontakt การสบสายตา mit seinem Gesprächspartner กับคู่สนทนาของเขานะคะ Der erste Eindruck ist der wichtige Der erste Eindruck เป็นการประทับใจครั้งแรกนะคะ หรือความประทับใจครั้งแรก Der Eindruck แปลว่า ความประทับใจนะคะพอเอา erst มาใส่ข้างหน้าเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าความประทับใจครั้งแรก การประทับใจครั้งแรก Der erste Eindruck ist der wichtige มันเป็นสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งเลยนะ Ein fester Händedruck ist bei der Begrüßung zu einem Vorstellungsgespräch entscheidend. เขาก็บอกว่าในการ shake hand นะคะ ที่จับมืออย่างเหนียวแน่นเนี่ย bei der Begrüßung ในการทักทายนะคะ zu einem Vorstellungsgespräch entscheidend เป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่างมากเลยในการที่จะสัมภาษณ์อันหนึ่ง ในการสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์อันหนึ่ง Weil Erfahrene Personalchefs bereits auf dem Händedruck einiges über den Charakter des Bewerbers ableiten können. นั่นก็เพราะว่าเชฟนะคะผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยหรือผู้ที่สัมผัสนะคะก็สามารถที่จะ ableiten ableiten ตรงนี้นะคะแปลว่าได้รับรับได้รับหรือได้รับมานะคะก็จะสามารถสัมผัสได้หรือได้รับเขาเรียกอะไร character นะคะลักษณะของผู้ที่มาสมัครงานนะคะต่อไปเนาะ Charakterzüge wie Unentschlossenheit, Zielstrebigkeit, Rücksichtslosigkeit und mangelnde Einsatzbereitschaft können trainierte Chefs viel leichter am Händedruck erkennen als an der Präsentation des Kandidaten. นั่นก็หมายความว่าเชฟนะคะหัวหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะรับรู้หรือว่าสัมผัสรับรู้นะคะหรือว่าทราบเกี่ยวกับ Unentschlossenheit เป็นความไม่มั่นใจนะคะหรือความลังเล Zielstrebigkeit ตรงนี้นะคะแปลว่าความตั้งใจความมุ่งมั่นแล้วก็ Rücksichtslosigkeit แปลว่าความประมาทนะคะแล้วก็ und mangelnde Einsatzbereitschaft ความที่ขาดความพร้อมในการทำงานขาดความพร้อมในการปฏิบัติงานเชฟเนี่ยก็สามารถรับรู้หรือสัมผัสได้จากการ shake hand ได้ง่ายๆเลยนะคะ Als ก็คือได้ง่ายกว่า an der Präsentation des Kandidaten เชฟเนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ง่ายกว่าการที่แนะนำตัวหรือบรรยายของผู้ที่เข้าสมัครงานด้วยนะคะ Mit seiner Mimik drückt ein Mensch mehr aus, als er es mit Wörtern allein könnte. Mit seiner Mimik die Mimik แปลว่าการแสดงออกทางสีหน้านะคะ สีหน้าหน้าตาต่างๆ เนาะ Ein Mensch ก็คือคนนะคะ mehr aus ก็คือคนเนี่ยก็แสดงออกด้วยสีหน้าหน้าตานะคะ als มากกว่า เอ่อ er könnte ก็คือที่เขาเนี่ยสามารถที่จะทำสิ่งนี้ด้วย mit Wörter อะไรด้วยคำพูดเดี่ยวๆ เนาะ Mimik und Gestik sind die grundlegenden Bestandteile der nonverbalen Kommunikation. Mimik เป็นการแสดงออกทางสีหน้านะคะ ส่วน Gestik เป็นการแสดงออกทางท่าทางเนาะ Sind die grundlegenden Bestandteile ก็คือเป็นส่วนประกอบโดยพื้นฐานเลยนะคะ เป็นส่วนประกอบพื้นฐานเลยของการสื่อสารที่ไม่ใช่การพูดหรือเป็นการสื่อสารแบบอวัจนภาษา Die Gesichtsmuskeln ziehen sich vor allem im Bereich der Augen und des Mundes zusammen. Die Gesichtsmuskeln ก็คือกล้ามเนื้อของใบหน้านะคะ Ziehen sich ก็จะดึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ im Bereich der Augen โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตานะคะ Ziehen sich ตรงนี้น่าจะแปลว่าดึงดูดความสนใจนะคะ หรือดึงบางสิ่งบางอย่างออกมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของตาแล้วก็ของปากด้วยกัน Dies ist der bewegliche Teil des Gesichtes und informiert jeden Gesprächspartner automatisch über die eigene Befindlichkeit. Dies ตรงนี้นะคะก็หมายถึงสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือการแสดงของใบหน้าหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็คือเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนย้ายของใบหน้านะคะ Und informiert jeden Gesprächspartner แล้วก็แจ้งคู่สนทนาทุกคนนะคะ automatisch อย่างแบบอัตโนมัติเลย über die eigene Befindlichkeit เกี่ยวข้องกับอารมณ์แต่ละอันนะคะ eigene ก็คือบางอย่างเนาะ something เนาะ über die eigene Befindlichkeit ก็แปลว่าเกี่ยวข้องกับอารมณ์บางอย่างได้ด้วย บางอารมณ์นะคะ